อู้ ไม่ต้องมาพ่นเลยฮะ นะฮะ คือก็ไม่มีเวลาว่างมาก นะฮะ ก่อน ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ก็แคสเกมต่อไปก็ขอบคุณ เอ้า นึกว่าเหยียบได้นี่ ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมก็โมพบกับ Namningkung วันนี้ผมก็จะมา อะไร แป๊บหนึ่งคิดไม่ออก เล่นเกม Super Mario นะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะฮะ ก็เป็นเกมปัญญาอ่อนอย่างหนึ่งนะครับ ที่เด็ก เล่นนะครับ โดยเฉพาะผมก็เล่น นะฮะ ก็ วันนี้ก็จะมา เล่นชดเชยนะครับ ชดเชยที่ผมไม่ได้แคสมานาน ตั้ง2สัปดาห์เลย มาดูคลิปไอ้ล่าสุดของแสดสีนะครับ ก็รู้สึกว่า ทรมานตัวเองมากนะฮะ ก็โอ้โห ก็เดี๋ยวรอก่อน นะฮะ คือ มันไม่มีเวลาว่างครับ ก็คือเพื่อนคนหนึ่งถามผมว่าเมื่อไหร่จะทำคลิปนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ <laughs> นะฮะ คือไม่มีเวลาว่างจริงๆครับ คือขนาด skin สีดีผมยังเลิกทำเพราะว่าผมไม่มีเวลาว่างเลยครับ แล้วก็ เอ้ยเหี้ย แล้วก็ อันนี้คือด่านแรกนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ คล้ายๆกับเล่นไปบ่นไปนะครับ ก็ คิดซะว่าตัวเหี้ยพูดนะฮะ นะฮะ อุ้ย นะฮะ คือ ไม่มีเวลาว่างจริงๆ ผมก็ไม่ได้มีเวลาว่างมาทำนั่ง skin ทำ skin สีดี นะฮะ ก็ฝากผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคนที่มาขอผมนะฮะ ผมจะไม่ให้อีกแล้วนะฮะ อันนี้พูดจริงเลย นะ มันเสือกโดนอีก เฮ้ยชีวิตนั้นน่ารันทด นะฮะ มาริโอนะฮะ Super Mario นะครับ โอเค ก็ชนะด่านหนึ่งไปแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวไปด่าน2กันเลย เล่นไปบ่นไป นะฮะ คือ ไอ้ ที่ผมมาเล่น Super Mario เนี่ย ผมเล่นคลายเครียดเฉยๆนะฮะ คือแบบ มาชดเชยที่ไม่ได้ทำอะไรก็คิดไม่ออกว่าจะ cast เกมอะไรดี ไอ้เหี้ยเอ้ย นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะ cast เกมอะไรดีก็เล่นชดเชยเกมปัญญาอ่อนไปก่อนฮะ คือไม่มีซีรีส์นะฮะ ซีรีส์อะไรเลย นะฮะ ไม่มีซีรีส์ cast มันก็โอ้ปวดหัวเหมือนกัน เจาะแม่งเจาะแม่งเลยสุดเกียนกูเนี่ย โดดดิเว้ย โอ้ย ผมจะไม่ทนนะฮะ คือเกมมาริโอก็เป็นเกมที่อันนี้อย่างหนึ่งครับ ก็คือชวนปวดหัว นะฮะ โอ้ยเหยียบได้ไงวะเนี่ย โอ้ มันอาจจะมีอะไรสิ่งบางสิ่งบางอย่างก็เป็นได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าอาจจะเล่นด่าน2จบ แล้วก็ค่อยอันนี้ใหม่ก็ได้ นะฮะ เอื้อต้องอู้ ไม่ต้องมาพ่นเลยฮะ นะฮะ คือก็ไม่มีเวลาว่างมาก นะฮะ ก่อน ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ก็แคสเกมต่อไปก็ขอบคุณ เอ้า นึกว่าเหยียบได้นี่ เย้ยไม่เคยเหยียบ <laughs> มันเริ่มใหม่กันนะก้อย ต้องใช้สมาธิใหม่เลยไม่เป็นไร เกมชวนปวดหัวก็อย่างนี้แหละ เราต้องทำให้เรา slow life ยิ่งขึ้น นะฮะ รีบไปเว้ย ช้าเป็นเต่าเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเต่าหรืออะไรนะฮะ เป็นเต่าหรือตัวเฮียเนี่ย งงตัวเอง ไอ้เจ้า fucker ไอ้ขาหิวเกือบ พอดีเวลาเสียวมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะเอ้ยนะฮะ เดี๋ยวมึงเจอกู ชดเชยทำเป่าเลยเว้ย เป่าเป็นขี้เลยนะ นะฮะ ก็รู้สึกว่าผมจะผ่านไปแล้วนะฮะ ก็เล่นไปบ่นไป ไม่รู้ทำได้ยังไง ออกไปสิเต่า เต่า โอ้ ดีมาก โอเค ด่านต่อไปครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะเกิน5 นาที โอ้ พ่อมันเป็นแฟบลี่เบิร์ดหรือไง ตัวอะไร ลงไปได้ไหม ไม่ได้ โอ้ยเหี้ย อันนี้คืออะไร โอ้ นี่มัน ของแร่ กลายเป็นตำรวจแล้วเว้ย ก็ว่างั้นไปแหละ ก็มันเหมือนตำรวจอะ จะทำไงได้ ขอฆ่าหน่อยสิ อ้าว นึกว่าอันนี้ได้นะเนี่ย ไม่บอกไม่รู้ อย่ากลับมาอีกนะ ลงไปซะ เอา เฮ้ย มาริโอของจริงไม่เป็นอย่างนี้นี่ ทำไมจะเป็นอย่างนี้กันได้อ่ะ ขอกินเห็ดหน่อยสิ โอ้ ทำไมมัน โอ้ Flappy Bird สัตว์ เกลียด Flappy Bird เราจะมาทำเพี้ยอะไร กูค่ายพวกนี้ พวกเฮียนี่รอ ไอ้ Flappy Bird กูยอมแล้ว ไอ้มันออกไปแล้วนี่หว่า เกือบพลาดโอกาส อันนี้ไม่ออกสักทีก็เฟิบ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  เย้ยเอ้ยช่วยกูด้วย มาฝ่าแม่ง ไม่ไหวจะเคลียร์ เอามีอันนี้ก็ เราควรที่จะไปเร็วๆ มาไอ้ Flappy Bird ทนมานานละ ไหนดูดิบันไดขั้นนี้มีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราชนะแล้ว โอ้โห ก็ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ก็ยังไม่รู้นะฮะ ก็เล่นด่านต่อไปก็คือน่าจะเป็นด่าน4มั้ง ด่าน4หรือเปล่า ถ้า อุ้ยเหี้ย เกลียด โอ้ แม่นนะเธอ แม่นนะเธอ ไม่ต้องหันมาอีกแล้วนะ ยอมแล้ว เฮ้ย เห็ด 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 ไม่ยอมหรอก ไม่ยอมปล่อยเห็ดให้หรอก นี่ เฮ้ย ใจเย็นก่อน โอ้ fucking fucking hit โอ้ เยอะ สงสัยรีบเกินไป ไม่รู้ว่าเหลือกี่ชีวิต ไม่ได้นับเมื่อกี้ เอ้ย กระตุกนะ เอา กระตุก กระตุก ขอโทษทางเทคนิค ผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะ เราจะไปให้สุดขอบฟ้า ไม่ได้กินหรอกครับ อุ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ สงสัยเรารีบเกินไป คล้ายๆกับ The Flash นะ เราจะไปแบบเชื่องช้า โอ้ ไม่มีเหตุแล้ว เรารู้สึกเราอ่อนแอขึ้น ใจเย็น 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 โอ้ ต้องใช้สมาธิอย่างมากเลยนะผู้ชม กว่าจะผ่าน ไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ เหลือ1ชีวิตเอง นะฮะ ถ้าผมตายก็ คงจะจบเลยนะฮะ ก็จบคลิป นะฮะ เฮ้ย ไม่ได้แดก แดกแล้ว แดกเห็ดกูไปด้วย กูรู้ว่ามึงไม่ชอบกินเห็ด แต่เสือกแดกเห็ดกูไป เย้ เสียดาย เสียดาย ไม่เอาก็ได้เลย ไอ้พวกเหรียญกดเหรียญเหี้ยนี่ เฮ้ยสัตว์เอ้ยโอ้โห firebomb เลยนะ เหลือชีวิตเดียว ถ้าผมตายก็ผมก็จะ ก็จบคลิปเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ไอ้เห็ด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 อย่าไปไหนนะเห็ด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  สรุปคุณเลือกถูกทางไม่ได้ที่กูมาเนี่ยอย่าพ่นไฟนะมึงโอ้โห สามัคคีกันจัง เออดีมากดีมากดีมากขอบใจ เข็ดแล้วครับผมไม่ทำอีกแล้ว โอ้ no โอ้โหเป็นเกมที่น่าปวดหัวอย่างมากเมื่อกี้แม่งก็เกือบตก ดูซิมันจะมีอะไรบ้างโอ้จะได้ไปอีกแล้วโอ้โหจะวินแล้วจะวินแล้ว ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ขอทางหน่อยครับ ให้ไปหน่อย โอ้ก็ตอนนี้เหลือเวลาเท่าไหร่ ก็ใช้แอปอัดใหม่นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับใช้แอปนี้นะฮะ ก็มันไม่มีแอปอะไรก็ตอนนี้ก็9 นาทีเดี๋ยวขอดูต่อไปเอา คล้ายๆด่านเดิมเลย สงสัยจะเป็นด่านออกจากหลุมมั่ง ไม่เป็นไรฝ่าไปได้อ้าวมันเป็นไรเฮีย เฮีย โอเคก็โอ้ด่านหนึ่งใบเลย สงสัยจะรีบเกินไปนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ